ฝึกอ่านคำ ฝึกอ่านคำชุดที่สิบสองนะคะ ชุดที่สิบสอง คำแรกนักร้อง นักร้อง ป้อนข้าว ปิ่นโต วุ่นวาย แว่นตา พุ่มไม้ กระต่าย ดอกฝ้าย เยาะเย้ย ขอโทษค่ะ เยาะเย้า ท้ายเรือ ผ้าห่ม เล่นว่าว นิ้วมือ ต้อนรับ บ้านเรือน เผาถ่าน น้ำร้อน เพื่อนรัก ยิ้มแย้ม ปุ๋ยคอก ถ้อยคำ โยกย้าย ร่องรอย ข่มขวัญ ขนคิ้ว แห้งแร้ง แห้งแล้ง แผ่วเบา ตื่นนอน อ่อนน้อม ท้องถิ่น ชื่นบาน ฟ้อนรำ ย้อมผ้า ตาข่าย เฉื่อยชา คนร้าย ฟังข่าว ข้าวผัด เคี้ยวหมาก เช่าบ้าน ฝึกฝนการอ่านและการสะกดคำด้วยนะคะ